สวัสดีครับผมนิวนะครับจากช่องนิวขับฟอร์ดนะครับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถนะครับ F150 V8 2023 อเมริกานะครับ body kit นะครับคันนี้ เห็นแบบนี้ครับพี่ก็คิดว่าเป็นตัวจริงแน่นอนใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคันนี้เป็นการ custom ใหม่หมดทั้งคันนะครับรถของพี่จำลองนะครับ FC จากบางกรวยของเรานี่เองนะครับมาออกรถกับนิวที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับก็คันนี้นะครับเดิมๆเป็นรถสปอร์ตขับ 4 นะครับเอามาทำใหม่เป็น F150 เมกา body kit แบบนี้เลยคันนี้ทำอะไรไปบ้างแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนชุดหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับนี่ทั้งหมดนี้หมายถึงชุดหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่เหลือแค่หัวเก๋งเท่านั้นนะครับที่ยังเป็นของเดิมนะครับเหลือแค่หัวเก๋งกับภายในที่เป็นของเดิมนอกนั้นเนี่ยเป็นการแปลงใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงเราเปลี่ยนใหม่เลยใส่ฝาใหม่เข้าไปแก้มข้างซ้ายขวาสองฝั่งเนี่ยใส่ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าก็นำเข้ามาจากอเมริกาเลยนะครับตัววีแลน V8 ของเรานะครับแล้วก็กระจังหน้าใหม่นำเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยกันชนตัวนี้ ใส่ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่มีของเดิมเลยนะครับนี่บอกเลยว่าคันนี้สุดๆขั้นเทพหล่อไม่เหมือนใครแน่นอนนอกจากชุดหน้าที่เราแปลงแล้วเนี่ยงานต้องละเอียดนะครับพี่ๆสังเกต fitment นะครับร่องฝากระโปรง ตัวชิดระหว่างกันชนหน้ากับไฟนะครับจะชิดกันหมดเลยนะครับแก้มข้างจะต้องชิดกับเสา A นะครับเดี๋ยวให้กล้องมาดูใกล้ๆนะว่าชิดยังไงนะเดี๋ยวกล้องเดินมาเนาะ เริ่มจากตัวเสา A ก่อนครับเดิมๆเนี่ยคือเสาเดิมนะครับแต่เนี่ยคือการแปลงใหม่นะครับ มันต้องชิดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวสีต้องเท่ากันนะครับแล้วก็ไล่มาถึงช่องฝากระโปรงตัวนี้เห็นไหม ช่องที่เหลือมันจะเหลือน้อยเหลือนิดเดียวนะครับเหมือนของเดิมเลยนะครับเหลือนิดเดียวนะสังเกตเส้นนะครับแล้วก็ช่วงไฟช่วงนี้เห็นไหม นี่มันต้องชิดแบบนี้เนาะช่วงกันชนทุกอย่างจะชิดหมดเลย fitment เป๊ะมากบอกเลยว่าคันนี้ละเอียดสุดๆสำหรับคันนี้ครับนิวดูแลขั้นตอนการแต่งทั้งหมดเลยแล้วก็นอกจากจะแปลงชุดหน้าแล้วเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนโช้คช่วงล่างใหม่นะครับแล้วก็ล้อยางใหม่นะครับคันนี้เนี่ยใส่เป็นล้อยางนะครับขนาด offset -44 นะครับแม็ก20 offset -44 นะครับเพื่อจะให้ตัวแม็กเนี่ยมันพอดีกับตัวซุ้มล้อตัวนี้นะครับเราก็ต้องใส่เป็น-44เนาะแล้วก็ตัวแม็กอ่ะพี่จำลองเลือกเป็นลายนี้นะครับแล้วก็ตัวยางเป็นยาง AT เน้นแบบว่าไม่ให้มันดังเวลาเราขับเนาะใส่ยาง AT เข้าไปแล้วก็ยกหน้าขึ้น2นิ้วนะครับเพื่อ fitment รถที่ดีนะครับแล้วก็ใส่ปีกนกใหม่เพื่อการปรับองศาการตั้งศูนย์ใหม่ให้มันดีเหมือนเดิมรับรองว่าคันนี้ขับดีแน่นอนแล้วก็ตัวโช้คคันนี้ครับใส่เป็นของ Profender นะครับตัวปรับ8ระดับมี sub tank สามารถปรับได้8ระดับด้วยนะครับ นี่นะดู fitment ขอบตรงประตูช่องเหลือน้อยมากนะครับเนี่ยจะเท่ากับตัวนี้เลยนะครับสีนี่เป๊ะหมดเลยแล้วก็คันนี้นะครับบันไดข้างก็เปลี่ยนใหม่จากบันไดเดิมของตัวสปอร์ตเนาะเราใส่เป็นบันไดเหล็กของ Hamer เข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มตัว roll bar ตัวนี้เข้าไปเป็น Hamer ตัว Warrior นะครับใส่เพิ่มเข้าไปเดี๋ยวมาดูตัวท้ายของคันนี้ดีกว่าว่า fitment เป็นยังไงบ้างนะครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับเปลี่ยนอะไรไปบ้างเนาะคันนี้เนี่ยมีการครอบตัวกระบะท้ายใหม่ครับก็คือตัวนี้นะครับ body ทั้งสองข้างนะครับคือตัวนี้นะตัวข้างข้างซ้ายข้างขวาตัวนี้นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วก็ใส่ไฟท้ายตัวนี้ใหม่เพื่อให้รับกันพอดีนะครับก็ มีการเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็กระบะ ด้วยนะครับตัวกระบะเนี่ยเราก็มีการใส่ตัวคำว่า F150 ไขคำว่า Raptor เข้าไปตัวกล้องเดิมยังอยู่นะครับทุกอย่างใช้งานได้หมด นี่แหละครับกันชนก็เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายใหม่เป็นกันชนเหล็กของ Hamer เป็นเซต Hamer ไปเลยนะครับคันนี้เป็น F150 Body Kit ที่ใส่เซต Hamer แล้วก็ยกขึ้น 2 นิ้วนะครับยางเป็นขนาด 35 นิ้วนะครับนี่ดูไฟท้ายดูสีนะครับ ถ่ายให้เห็นกลางแดดเลยว่าสีมันเป๊ะขนาดไหนนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว นี่ ที่เติมน้ำมันนะครับละเอียดนะครับถึงตรงนี้เลยครับเราใส่มาถึงตรงนี้เลยเนาะเห็นขาวๆนี้เป็นคราบแว็กนะครับเป็นคราบแว็กเดี๋ยวต้องมีการเช็ดอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่เลย สีจะเป๊ะแบบนี้เลยนี่คือด้านข้างของตัวสปอร์ตขับ 4 ที่เอามาแปลงเป็น F150 อเมริกา V8 เนาะคันนี้นี่เป็นรถของพี่จำลองนะครับอย่างที่บอกสั่งแต่งกับนิวมาเนี่ยทางออนไลน์โอนเงินกันทีเนี่ยเป็น 3-4 แสนนะครับพี่จำลองเนี่ยโอนมาให้แล้วก็เข้ามาดูรถที่โชว์รูมเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆ ว่ารถแต่งไปถึงไหนนิวก็มีอัปเดตให้ตลอดครับว่าแต่งอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างใกล้เสร็จวันไหนก็เดี๋ยวพี่จำลองจะรับรถกันแล้วนะครับก็เอามาล้างขัดเคลือบเดี๋ยวมีการเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงรถก็จะ 100% แล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ไม่เหมือนใครไว้ขับเนาะไม่ว่าจะเป็นขับในเมืองขับต่างจังหวัดรถคันนี้ใช้งานได้ทุกวันนะครับขับแล้วไม่เหนื่อยขับแล้วไม่เมื่อยแล้วก็การเข้าซอยเนี่ยวิ่งในกรุงเทพเนี่ยสบายนะครับต่างจังหวัดวิ่งออกทางไกลเนี่ยสบายแน่นอนครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนิวเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับยินดีให้บริการนะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถเรื่องการแต่งรถทุกอย่างนะครับพี่เพียงแค่พี่ทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นิวด้วยนะครับวันนี้ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ